บทที่ 56 หลักแห่งความเชื่อในพระพุทธศาสนา ในเบื้องต้นนี้ขอให้พวกเราเปิดใจที่จะรองรับเอาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อน เพราะถ้าหากเราปิดใจของเราโดยการคว่ำกระป๋องหรือกะละมังของเราเสียตั้งแต่ต้นแล้ว ทีนี้ไม่ว่าจะเทน้ำอะไรลงไป มันก็เทลงไปไม่ได้ มันก็รับไม่ได้ ใจของเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าหากเราไม่เปิดรับตั้งแต่ต้น มีแต่ปิดหู ปิดตา ปิดศรัทธา ปิดความเชื่อ ปิดปัญญา ปิดความรู้สึก ถ้าหากว่าเราปิดเอาไว้หมดอย่างนี้แล้ว อันนั้นแปลว่าเป็นผู้มืดบอด การที่เราจะรับเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามาสู่ตัวของเราได้นั้น อันดับแรกเราต้องหงายภาชนะที่จะรองรับของเราเสียก่อน โดยเราต้องตั้งศรัทธา คือให้เรามีความเชื่อในเบื้องต้นเสียก่อน โดยเราอย่าเพิ่งปักใจเชื่อแบบทั้งหมด 100% เลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้เราปฏิเสธเลยเสียทีเดียว ที่ถูกต้องคือให้เรารับฟังเอาไว้ก่อน แล้วเราค่อยนำมาลงมือประพฤติปฏิบัติ จากนั้นแล้วเมื่อได้ผลเป็นอย่างไร เราจึงค่อยนำมาวิเคราะห์ด้วยปัญญาอีกทีหนึ่ง สรุปคือ พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เราศรัทธาแต่เพียงอย่างเดียวโดยไม่ใช้ปัญญา เพราะศรัทธาแบบนั้นเป็นศรัทธาแบบงมงาย แต่ท่านให้เราใช้ปัญญา วิเคราะห์ พิจารณา ไตร่ตรอง ดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงกล่าวไว้ในหลักกาลมสูตร ซึ่งเป็นหลักแห่งความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา ดังนี้ 1. อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการฟังต่อๆกันมา 2. อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการถือสืบๆกันมา 3. อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการเล่าลือ 4. อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการอ้างตำรับตำราหรือคัมภีร์ 5. อย่าเพิ่งเชื่อด้วยตรรกะ 6. อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการอนุมานคาดคะเนเอา 7. อย่าเพิ่งเชื่อโดยนึกคิดตามแนวเหตุผล 8. อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะเข้ากันได้กับความเห็นของตน 9. อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะผู้พูดมีลักษณะน่าเชื่อถือ 10. อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะผู้พูดเป็นครูบาอาจารย์ของเรา เหมือนอย่างที่ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าเคยตรัสถามพระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร ที่เราตถาคตแสดงธรรมให้แก่พวกท่านทั้งหลายฟังไปแล้วนี้ เธอมีความเห็นอย่างไร เธอเชื่อในคำสอนของเราตถาคตนี้หรือไม่ พระสารีบุตรได้กราบทูลต่อพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์ยังไม่เชื่อพระเจ้าข้า พอพระสงฆ์ทั้งหลายได้ยินเช่นนั้น ก็ต่างพากันฮือฮาแตกตื่น ว่าเพราะเหตุใดพระสารีบุตรจึงกระด้างกระเดื่องกล้าปฏิเสธพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ได้ถึงเพียงนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสถามต่อไปว่า สารีบุตร เพราะเหตุใดเธอจึงยังไม่เชื่อในคำสอนของเราตถาคต พระสารีบุตรจึงได้กราบทูลอธิบายว่า ที่ข้าพระเจ้ายังไม่ปักใจเชื่อก่อน เพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้ลองนำไปลงมือปฏิบัติดูเสียก่อน พระเจ้าข้า ถ้าในเมื่อข้าพระองค์ได้นำธรรมคำสอนของพระองค์ไปทดลองปฏิบัติดูแล้ว จากนั้นเมื่อข้าพระองค์ได้ผลอย่างไร ข้าพระองค์จะได้นำมากราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบเมื่อภายหลังพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่า ดูก่อนสงฆ์ทั้งหลาย เธอจงฟังไว้ เมื่อพวกเราได้ยินอะไรมา อย่าเพิ่งเชื่อ ให้นำไปปฏิบัติ กลั่นกรอง ไตร่ตรองด้วยเหตุผลเสียก่อน แล้วจึงค่อยเชื่อ นี่แหละ เมื่อเราได้ยินได้ฟังสิ่งไหนมาก็ตาม เราก็ต้องรับฟังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อในสิ่งที่ได้ยินนั้นเลยทีเดียว ทีนี้เมื่อเรามาฟังแล้วก็ลองนำไปปฏิบัติดูเสียก่อน ว่าคำพูดครูบาอาจารย์ท่านนี้ ที่ท่านพูดอย่างนี้เข้ากฎเกณฑ์ที่เราประพฤติปฏิบัติได้ผลแค่ไหนอย่างไร อันนี้เราจะต้องนำคำสอนของครูบาอาจารย์นั้นๆ มาวิเคราะห์อีกครั้งด้วยปัญญาของเรา ถ้าหากว่าพอเราได้ยินอะไรมาแล้วก็เชื่อไปเสียหมด แบบนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ทรงเห็นด้วยอีกเหมือนกัน เพราะความเชื่อลักษณะนี้มันทำให้ลุ่มหลงมัวเมาไปได้ง่ายๆ ปัญญาจะไม่เกิดขึ้นมาได้ เป็นอันตรายกับผู้ปฏิบัติธรรมได้เหมือนกัน บทที่ 57 บุญเอาให้เขาแล้วบุญเราหมดไหม พวกเราบางท่านอาจเคยสงสัยว่า การที่เราได้ทำบุญในวันนี้ ครั้งนี้ ขณะนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนั้น ถ้าเราได้อุทิศบุญกุศลที่เราได้ทำบุญให้เขาไปแล้วนั้น แล้วอย่างนี้บุญกุศลของเราจะไม่หมดไปหรือ ในครั้งพุทธกาลเองก็เคยมีคนมากราบทูลถามพระพุทธเจ้าในลักษณะนี้เหมือนกัน พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสอธิบายเป็นอุปมาเชิงเปรียบเทียบว่า อุปมาเหมือนกับเรามีเทียนอยู่ในมือหนึ่งเล่ม การทำบุญนี้ก็คือการที่เราจุดเทียนหนึ่งเล่มในมือนี้ขึ้นมา จากนั้นถ้าหากเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของเราไปให้คนอื่น ก็เหมือนกับการที่คนอื่นเขาจุดเทียนของเขาโดยการมาขอต่อไฟจากเรือนของเราไป ทีนี้แล้วเทียนในมือของเราเล่มนั้นที่มันติดไฟอยู่ ไฟมันดับไปหรือไฟมันน้อยลงไปหรือไม่ ผู้คนทั้งหลายต่างพากันกราบทูลว่า เทียนของเราที่จุดไฟไว้ ไฟมันก็ยังอยู่เท่าเดิมอย่างเก่า ส่วนเทียนของคนอื่นที่เขามาขอต่อไฟจากเทียนเราไป ไฟมันก็ยังอยู่เท่าเดิมอย่างเก่า เช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสถามต่อไปอีกว่า แล้วเทียนของคนอื่นนั้นสว่างเหมือนกับเทียนเล่มแรกของเรานี่ไหม แสงสว่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม แสงสว่างก็ยังอยู่เหมือนกันเท่าเดิม เพราะเทียนขนาดเดียวกัน ต่อให้จุดกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนเล่ม ไฟอันนี้ก็ยังอยู่อย่างเก่า ไฟมันก็ไม่พร่องน้อยลงไปกว่าเดิมเลยพระเจ้าค่ะ การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกัน พวกเธอทั้งหลายอย่าไปคิดว่ามันจะหมดไป แท้ที่จริงแล้ว มันมีแต่จะยิ่งงอกเงย เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกต่างหาก เพราะจิตใจของผู้ที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น จะมีแต่ชุ่มชื่น เบิกบาน มีความสุขทางด้านจิตใจอีกต่างหาก นี่แหละ อันนี้คือคำตอบของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เวลาที่เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ให้เราอุทิศให้เต็มที่ไปเลย ไม่ว่าจะต่อดวงวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ดี หรือจะเป็นใครก็ตามที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ในขณะนี้ก็ดี ก็ให้เขามารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญในวันนี้ บทที่ 58 ศีล คุ้มครองทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง เรื่องศีลธรรมและกฎหมายนั้นถึงจะเกี่ยวเนื่องกัน แต่เรื่องศีลธรรมนั้นละเอียดอ่อนกว่าเรื่องกฎหมายบ้านเมือง เพราะกฎหมายบ้านเมืองนั้นคุ้มครองได้แต่ในเฉพาะที่แจ้งเท่านั้น แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นสามารถคุ้มครองได้ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ในที่ลับคืออะไร คือถ้ามีคนกระทำผิด แต่ไม่มีพยานมารู้มาเห็นในการกระทำผิดของเขาอันนี้ เราก็เอาผิดลงโทษเขาไม่ได้ เพราะเหตุใด เพราะก่อนที่เขาจะลักขโมยจะปล้นฆ่านั้น เขาวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดี จนสามารถที่จะหลบลี้หนีกฎหมายได้ เพราะตำรวจหาหลักฐานมาจับเขาไม่ได้ อันนี้คือกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งคุ้มครองได้ แต่เฉพาะที่แจ้งเท่านั้น คือต่อให้เขาทำผิด หรือถ้าไม่มีใครมารู้มาเห็นเป็นพยานแล้ว กฎหมายบ้านเมืองก็คุ้มครองไม่ได้ แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นออกมาจากใจ ถ้าหากเราคิดผิดตั้งแต่ในใจแล้ว การพูดและการกระทำที่ออกไปก็ต้องผิดไปด้วย เช่น แค่เราคิดฆ่าเขา แค่คิดอย่างนี้มันก็ผิดในทางมโนกรรมแล้ว ถ้าไปพูดจาข่มขู่เขาด้วยแล้ว อันนี้เรียกว่าวจีกรรม หรือยิ่งถ้าหากว่าไปทำร้ายเขาเข้า อันนี้เรียกว่ากายกรรม เพราะเหตุนั้นการแสดงออกทั้งสามทางนี้ ถึงจะมีใครรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ตัวเองก็รู้ตัวเองว่าคิดอะไร พูดอะไร ทำอะไรลงไป ในทางของพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบ การที่เราไปทำความชั่วนั้น เหมือนกับการที่เราไปจับไฟ ไม่ว่าเราจะจับไฟในที่ไหนๆ จะในที่มิดชิด ในที่สาธารณะ หรือในที่ไหนๆ ไฟนี้มันก็ร้อนอยู่อย่างเก่า เพราะเหตุใด ก็เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไฟมันก็คือไฟอยู่วันยังค่ำ นี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราทำชั่ว ไม่ว่าจะในที่ลับ ในที่แจ้ง หรือจะที่ไหนๆก็ดี ไม่ว่าจะมีใครมารู้มาเห็นในความชั่วที่เราทำนั้น หรือไม่ก็ตาม ความชั่วอันนั้นมันก็คือความชั่วอยู่วันยังค่ำ ถ้าไปทำความชั่วแล้ว จะในที่ลับ ที่แจ้ง หรือที่ไหนๆก็ตาม ความชั่วนั้นก็เป็นบาปเป็นกรรมสำหรับผู้กระทำเสมอ ไม่มีการเลือกเว้น ยกเว้นใครผู้ใดผู้หนึ่ง